ช็อตเด็ดชูวิทย์ปะทะเดือดสันธนะ ยกสามเผชิญหน้า ลั่นจองเวรทุกชาติไม่ปล่อยไว้แน่ เรียกได้ว่าเกิดวิวาทะเดือดแบบสุดๆเลยทีเดียว สำหรับชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมืองชื่อดัง และนายสันธนะประยูรรัตน์ โดยนายชูวิทย์ได้เดินทางมายังสน.ทองหล่อ เพื่อนำหลักฐานที่มีข้อมูลกลุ่มนายทุนจีน มามอบให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ระหว่างที่นายชูวิทย์กำลังสนทนาอยู่กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้น นายสันธนะก็ได้เดินทางมาที่สน.ทองหล่อ และพยายามเข้าไปในบริเวณห้องประชุม แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อ ยืนขวางทางเข้าออก และพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากัน นายสันธนะพยายามเคาะประตูห้อง พร้อมกับตะโกนบอกกับนายชูวิทย์ว่าตนอยู่นี่ หลังจากนายชูวิทย์ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมเสร็จแล้ว ตำรวจกันนายชูวิทย์ลงมาด้านล่างสถานีตำรวจ ระหว่างนั้นนายชูวิทย์ตะโกนท้าทายนายสันธนะ ซึ่งนั่งสนทนากับผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลทองหล่ออยู่ภายในห้อง ก่อนนายสันธนะจะเดินลงมา แล้วทั้งคู่ก็ได้เผชิญหน้ากัน จากนั้นมีการปะทะคารมกันเกิดขึ้น ถึงขนาดชูวิทย์ถอดเนคไทเรียกสันธนะให้มาคุยกัน พร้อมประกาศจองเวรสันธนะตลอดชาติ
เอาว่าไงแน่นั่นนี่ว่าฮะ มึงแน่นะใช่ไหม ว่าไง
พี่พี่เปิดกันกว้างๆนะ
ฮะ
พี่เปิดกันกว้างๆพี่เปิดกันกว้าง
มือถือกว้างๆว่าไง กันยี่อะไรมึง อ่ากันยี่อะไรมึงมึงแน่นักเหรอตอนนี้มึงแน่ใช่ไหมมึงเป็นนายมาเอากูไหม ไอ้สัตว์ ปะโถไอ้ยิ้มเฮ้ย เฮ้ยมึงมานี่ดีกว่าเฮ้ยมา ไอ้สันมามึงอยากจะบ้าไหมเหรอมึงมากูนี่มา มานี่มาดิมาดิ มาดิ เฮ้ย เฮ้ยมาดิดิ เฮ้ยมาดิมาดิ เฮ้ยไปต้นมึงไป มึงอย่ายุ่ง แน่นะใช่ไหมเหรอไม่ใช่คุยกันได้ผมไม่ได้ทำอะไร อ่ะเป็นไงอ่ะมึงเดือดร้อนเหรอมึงเดือดร้อนแทนจีนเหรออ่ะ ได้เท่าไหร่ อ่ะไม่ใช้ความรุนแรงกับคำพูดอ่ะ
ต้นพาพ่อไปต้นต้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ยักคิ้วอ่ะโถเอ้ย ไม่ใช่หรอกครับผมไม่ต้องเสียผมไม่มีชื่อไอ้สันดานนี่มันมีด้วยเหรอมันไปเที่ยวไถเงินเขาตามบ่อนอะโถ ระวังร่วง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  จะบอกก่อนนะ วันนี้มึงกับกูน่ะ คนละทาง
ระวังตกระวังตก
กูไม่ได้เคยรู้จักมึงไอ้สันขวาน
ระวังระวังบันไดระวังบันไดครับระวังบันได
มึงไปเกี่ยวอะไรด้วย
ระวังบันไดครับระวังบันไดครับระวังบันได
ไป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 
ระวังบันไดครับระวังบันไดครับ
ไม่ใช่ มันปล่อยให้คนอย่างนี้มาเที่ยวพูดแล้วทำเป็นเก่งเอ็กอาร์รู้นั่นรู้นี่ อย่าคิดว่ามันเก่งคนเดียวไอ้สัน
ไม่ได้ตั้งแล้ว
ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ